สวัสดีค่ะ พี่น้องมื้อนี้ ยายจม สิพา มาเบิ่ง อ่อมเครื่องในไก่เด้อพี่น้อง อ่อมเครื่องในไก่ ใส่ผักชีลาว ใส่ต้นหอม ล้างเรียบร้อย หั่นผักก่อนจั่งค่อย สิเอาเครื่องในขึ้นมาหั่น จั่งค่อยบ่ได้ล้างเขียงดู๋ คั่วน้อยน้อยอ๊อเจาะแอ๊ะแจ๊ะนะพี่น้อง ทุบจักหน่อย ทุบหัวหอมจักหน่อย พอได้เข้าเครื่อง ลมผ่านพัดตองลับตามกองคูลอนทุกลี ดังมาวีวี น้องรอพี่ที่ภูยอดรวย ลำได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าร้องเพลงในครัวเขาว่าจะมีผัวแก่ บ่แม่นเด้อ ยายแจ่มได้ ผู้บ่าวเด็กน้อยเด้ อ่อนกว่าสองปีพู้นเดะ ใส่ส่ำนี้ล่ะพี่น้องผัก อย่า อย่าใส่ผักหลายมันสิได้กินผักหลาย จากนั้นก็เป็นผักอีตู่ ผักอีตู่ก็ซื้อเพิ่นมาล่ะพี่น้องเอ้ย ในหั้วในสวนยายแจ่มบ่ได้ ปลูกผัก ผักอีตู่เราก็สิบ่ใส่หลาย ใส่ครึ่งกำก็พอ ตอนนี้ก็สิมาล้างเครื่องในไก่เนาะพี่น้อง เครื่องในไก่นี่ก็ซื้อมาเด้อค่ะ ว่าสิเอาไก่ในอั่น ว่าสิเอาไก่ในสวนนี่แหละ มันบ่พอสิได้เครื่องใน <laughs> ก็เลยไปซื้อมา เฮ็ดน้อยๆเค็มๆ นี่ล่ะ สาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคน ลูกสาวแม่นี่เป็นจังสีทุกคน เป็นจังสี่ล่ะพี่น้อง เป็นอ้วนๆอุทุจังซี่ล่ะ ล้างจักสองสามน้ำ ล้างแล้วจังค่อยหั่น ว่าสิเอาซันไลต์ลงล้างน้ำล่ะพี่น้อง มันก็สิโพดโพด โพดโพบักโม่บักแตงโพด เรียบร้อย ล้างแล้วแล้วเราก็สิมาหั่น มีดคือบ่คมแต่ คือจั่งย้านเมียแต่เฮียนเนี่ย ปาดมีดก่อนนะ ลูกสาวแม่นี่เป็นจั่งซี้ทุกคน โอ้ย คมดีคัก ผู้ใดบาดมีดคมนี่บ่ย้านผัวเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ ผู้ลางคนย้านเมียก็เฮ็ดจั่งใดก็บ่คมเลย เราก็เลาะเอาอั่นมันออก บ่กินไขมันเนาะพี่น้อง เลาะมันออก เท่าที่สิเลาะออกได้ เพิ่นว่าเฮ็ดกับข้าวต้องใส่ใจนำค่อยสิแซ่บ มันแม่นอีหลีเดะพี่น้อง คันเฮ็ดแบบบ่ม่วน เฮ็ดแบบกุกกุกกักกัก ก็ออกมาก็บ่แซ่บเดะ คันบ่หิว คันหิวแรงแรงแฮ่งเฮ็ดแซ่บเดะพี่น้อง อย่าเฮ็ดตอนใหญ่เดี๋ยวมันสิบ่สุก มันนานสุก หม้องใดมันเราก็สิเลาะออก บ่ค่อยมีมันดอกนี่ มาบัดนี้พี่น้องมาตำเครื่องบัดนี้ เตรียมเครื่องเรียบร้อย ตะไคร้ในสวนบ่ได้ซื้อ <laughs> พริกได้ซื้อ กระเทียมก็ได้ซื้อ ตำเครื่องพี่น้อง คือบ่มีข้าวเบียร์เนาะบัดนี้บ่มีข้าวเบียร์ก็สิใส่ อั่น สิใส่ข้าวคั่วเอา ใส่เกลือจักหน่อย <coughs> ตำลงก็ไอโลด เน้นเครื่อง แล้วแล้วพี่น้อง ตำพริกแล้วเราก็สิเอาเครื่องในลงในหม้อ เอาไปคั่วก่อนเด้อพี่น้อง เอาไปคั่วก่อน แล้วก็เอาเครื่องลง เอาไปคั่วซะก่อนให้มัน เพิ่นว่าคั่วแล้วบ่คาว คั่วพอสุกสุกเราจั่งค่อยเอาน้ำใส่ จั่งบ่คาว ให้พี่น้องเบิ่ง ประมาณนี้เด้อพี่น้อง ใส่เครื่องหลายหลายค่อยบ่คาว ลูกสาวแม่นี่เป็นจั่งซี้ทุก คั่วหอมหอมพอสุกสุก บ่คาว จั่งสิบ่คาวเด้อพี่น้อง สูตรใครก็สูตรใครคือว่านั่นล่ะ บางคนเพิ่นก็ต้มน้ำร้อนร้อนเพิ่นเอาลงเลยคั่วโคลงเลงโคลงเลง แต่ว่าส่วนมากก็สิเฮ็ดแบบนี้ล่ะ พี่น้องบัดนี้เดือดได้ที่แล้ว กระปุกปลาร้าก็มี ใส่ปลาร้าสดสดนี่ล่ะบ่ต้องต้ม หนึ่งทัพพี ใส่เกลือไปแล้วเด้อ อย่าเค็มนะ ปลาแดกแซ่บแซ่บกิ๊บ ปลาแดกเฮ็ดเอง อันนี้ก็ผงนัว ผงนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย แต่ว่าย้านเค็มอยู่ ต้องลุ้นกัน ใส่หลายแซ่บหลาย ส่วนว่าเครื่องเราก็ใส่หลายเนาะ อยู่นำข้างข้างนี่คือรอยเราคั่วแล้วขึ้นมาเด้อพี่น้อง ตับไก่สิเป็นดำดำจั่งซี้ล่ะ ชิมก่อน อื้อหือ ใส่ฝ่ายบอระบือหน่อยหนึ่ง ใส่ผักเข้าก็พอดี เอ๊ะ โอ้ย หูร้อน หูร้อน นี่บ่มีข้าวเบียร์ก็สิใส่ข้าวคั่วแทนเนาะพี่น้อง ข้าวคั่วหอมหอม อุ้ยลูกข้อย คั่วแล้วก็ฟ้าว เอ้ย ลงแล้วก็ฟ้าวคน เสียดายในถ้วย ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเอาผักลง เอาผักลงแล้วก็ปรุงเลยพี่น้อง จั่งค่อยสิหอม บ่ต้องไปต้มผักโดน <coughs> บ่ต้องต้มผักโดน คนคนแล้วก็ปรุงเลย เราชิมรสชาติได้ที่แล้ว ถ้าเราต้มผักโดนมันสิบ่หอม เอาลงพอผักสุก พอผักลวกแล้วก็ปรุงเลย เนี่ยข้าวคั่วก็สิ ข้าวเบียร์ก็สิปรุงไว้เพิ่นก็ร้อนแล้ว อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าอ่อมเนาะพี่น้อง น้ำพอดี คันต้มคันแกงน้ำก็สิหลาย อันนี้ก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ